ทุกคนคะ ตอนนี้หญิงอยู่หน้าห้องผ่าตัดแล้วนะคะ หญิงรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะว่าจะมีความเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหน ไปกันเลย
I tell you what, what I have found. I think I like.
หลังจากที่ได้ทำจมูกไปนะคะ ก็รู้สึกปลื้มนะคะกับใบหน้าใหม่ของหญิงมากๆเลยนะคะ ครบ สิบสี่ วันเองนะคะเนี่ยจมูกยังได้ทรงรูปสวยขนาดนี้เลยนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าตอนแรกเนี่ยกังวลนะคะว่าเอ๊ะจะมีผลกับเสียงหรือเปล่า ปรากฏว่าเพียงแค่ สิบ กว่าวันนะคะ หญิงก็สามารถทำงานร้องเพลงและเสียงยังคงเป็นปกติเหมือนเดิมเลยค่ะแฟนๆที่ได้เห็นใบหน้าใหม่ของหญิงนะคะ แค่แก้จมูกแบบโอเพนเท่านั้นนะคะ แต่ทำให้ใบหน้าโดยรวมเนี่ยดูเปลี่ยนแปลงไปเลยนะคะ แฟนๆนะคะ ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามองไกลก็สวย มองใกล้ก็สวย ทำให้หญิงเนี่ยมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยนะคะ ครั้งนี้เนี่ยการทำโอเพนนะคะที่เลอลักษณ์นะคะเป็นครั้งที่ แปด แล้วนะคะ ส่วนครั้งที่ หนึ่งถึงเจ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยหญิงก็เสริมแบบซิลิโคนแบบ close ธรรมดานะคะ ซิลิโคนที่เราเสริมเอาไว้เนี่ยเป็นเวลา สิบ กว่าปีนะคะ เริ่มมีการกดทับบริเวณฐานจมูกเราด้วย หญิงเนี่ยตัดสินใจถูกแล้วที่มาแก้จมูกเป็นเทคนิคใหม่แบบ open นะคะ โอ้โห ตอนก่อนผ่าตัดนะคะ สิ่งใดที่ว่าศักดิ์สิทธิ์บนโลกนี้นะคะ โอ้โห แบบว่าอาราธนาหมดเลยนะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าตื่นเต้นมาก และเป็นเทคนิคใหม่ด้วยนะคือการทำแบบ open ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราทำแบบเสริมแบบเทคนิคเดิมๆมาทั้งนั้นเลยอะนะคะ พอเป็นเทคนิคใหม่เราก็เริ่มมีความกังวลว่า เอ๊ะ มันจะดีไหม มันจะหายเร็วไหม มันจะยุบไหม มันจะโด่งมากโด่งน้อยแค่ไหน แต่พอผลลัพธ์ออกมาแล้ว ตอนนี้วางใจมากเลยค่ะ ดูแลดีทุกขั้นตอนเลยนะคะ ส่วนคุณหมอนะคะก็ดูแลดีตั้งแต่การ consult เลยนะคะ คุยกันว่าเราอยากจะได้ทรงแบบนี้ประมาณไหนโด่งมากโด่งน้อยแค่ไหน ปรับฐานจมูกของเรามากแค่ไหนนะคะ พอหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยคุณหมอก็ดูแลดีอีกเช่นเดียวกันนะคะ ให้คำแนะนำว่าเราจะต้องดูแลแบบนี้นะ ห้ามสิ่งนั้นก่อน ห้ามสิ่งนี้ก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าจมูกของเราจะได้สวยเป๊ะอยู่กับเราเป็นนานๆ ตอนนี้นะคะ วงการศัลยกรรมนะคะ มีมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลินิก หรือว่าจะเป็นโรงพยาบาล แต่สำหรับหญิงแล้วเนี่ยเลือกโรงพยาบาลเลอลักษณ์ เพราะมีความมาตรฐานปลอดภัย ฝีมือคุณหมอนะคะ ก็มั่นใจได้ โรงพยาบาลเลอลักษณ์ถือเป็นที่หนึ่งในใจหญิงเลยนะคะ เลือกไม่ผิดเลยค่ะ และนี่คือ Newwaybeauty ของหญิงธิติกานต์
I tell you what, what I have found. I think I like living up.